สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับการเข้ารับการพัฒนาในระยะที่ 2 การเรียนรู้ตามสภาพจริง
กับการบริหารจัดการในสถานศึกษาของผู้เข้ารับการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2ไปกันเล
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเล ย
ย
โรงเรียนบ้านนางามมิตรภาพที่ 131 อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พัฒนาการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารงานของ นางนวลจันทร์ เตียวเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวรเดช สุดสายเนตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีการบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการบริหารงบประมาณที่มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักความถูกต้อง ซื่อสัตย์ โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ มีการบริหารจัดการสถานที่ โดยการพัฒนาอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขเต็มตามศักยภาพ ครูและบุคลากรทำงานด้วยความเข้มแข็งมีเป้าหมายร่วมกัน ชุมชนมีส่วนร่วม ทำให้เป็นโรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน
ยังไม่พอเรายังมีอีกหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
ซึ่งเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลศรีพัฒนาวิทยา
โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พัฒนาการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารงานของ นางสาวนิตยาแสนใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกิติยาแสนสุข นางสาวพรกนก ชุนประเสริฐ และนางอัชรา ประดับกร โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพ ที่มีการจัดการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายตามความถนัดและความสนใจ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย เปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษ IEP ในระดับชั้นปฐมวัย และหลักสูตรภาษาอังกฤษ MEP ในระดับชั้นประถมศึกษา อีกทั้งหลักสูตรวิทย์คณิต STEM ในระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงาน และส่งเสริมการจัดการเรียนสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชนผู้ปกครอง เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนนำร่องเขตพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดสระแก้ว
จากการที่ได้ไปฝึกประสบการณ์ตามสภาพจริงในระยะที่ 2 จากสถานศึกษาต้นแบบทั้ง2โรงเรียนทำให้ได้รับความรู้ในการบริหารจัดการทั้ง 4 กลุ่มงาน เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการในสถานศึกษาตามบริบทของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามนโยบายเรียนดีมีความสุข
จากที่เราได้ไปศึกษาเรียนรู้ตามสภาพจริงในสถานศึกษาต้นแบบมาแล้ว เรายังได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดสระแก้ว
ตามไปโลก
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ